ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีมากในประเทศไทย แล้วก็มีจำนวนเปลือกทุเรียนเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วในปัจจุบันนี้ค่ะก็มีกรรมวิธีต่างๆ มากมายที่จะนำเปลือกทุเรียนมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยหาวิธีการใช้ประโยชน์จากตัวเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารค่ะ สวัสดีค่ะ ปรียนุช ศรีโชละนะคะ นักวิจัยชำนาญการจากสถาบันผลิตผลเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์คือบรรจุภัณฑ์จากเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อเก็บกลิ่นทุเรียนส่งออกค่ะ ค่ะ ผลิตภัณฑ์บรรจุทุเรียนนะคะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเยื่อเปลือกทุเรียน ทุเรียนเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่มีมากในประเทศไทย แล้วก็มีจำนวนเปลือกทุเรียนเนี่ยค่อนข้างมาก ซึ่งเรายังไม่ได้มีการนำมาใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดในปัจจุบันนะคะแล้วในปัจจุบันนี้ค่ะก็มีกรรมวิธีต่างๆ มากมายที่จะนำเปลือกทุเรียนมาใช้ประโยชน์นะคะ โดยในสถาบันของเราเนี่ยค่ะก็มีองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวการผลิตบรรจุภัณฑ์จากเยื่อพืชธรรมชาติอื่นๆอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ทำการหาวิธีการใช้ประโยชน์จากตัวเยื่อเปลือกทุเรียนเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์อาหารค่ะ ในเปลือกทุเรียนนะคะก็จะมีตัวไฟเบอร์ค่ะ หรือว่าตัวเซลลูโลสที่เหมาะสมกับการผลิตเยื่อและกระดาษอยู่นะคะ ซึ่งมีความสามารถในการขึ้นรูปได้ แล้วก็คงรูปได้ทำให้เราสามารถได้บรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรงได้ค่ะ คือโดยรูปแบบโดยทั่วไปอะค่ะบรรจุภัณฑ์ที่เราสามารถใช้งานได้อะค่ะ ก็จะในรูปแบบแบบไหนก็ได้ค่ะ จะเป็นในส่วนของรูปแบบของกล่องข้าวก็ได้ จะเป็นลักษณะของจานก็ได้ เป็นชามก็ได้ค่ะ แต่ใน กรรมวิธีในการผลิตของเราอะค่ะ ก็จะเน้นไปที่การผลิตบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บกลิ่นทุเรียนแกะเปลือกได้ค่ะ ค่ะ โดยกรรมวิธีในการผลิตนะคะ เราก็จะเริ่มจากการนำเปลือกทุเรียนที่แกะทุเรียนเสร็จแล้วอะค่ะนำมาตากแห้งค่ะ แล้วก็นำมาสับนะคะ หลังจากที่เราสับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำตัวเปลือกทุเรียนเนี่ยค่ะไปต้มด้วยสารเคมีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดมลพิษน้อยที่สุดในการทำเยื่อกระดาษนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเยื่อกระดาษที่ได้จากตัวเปลือกทุเรียนเนี่ยค่ะมาขึ้นรูปด้วย วิธีการขึ้นรูปแบบ pulp molding ก็คือเป็นการขึ้นรูปเปียกในอุตสาหกรรมจริงๆนะคะ ซึ่งโดยเครื่องมือชนิดนี้ค่ะ เราก็จะมีเครื่องมือในลักษณะของตัว แผ่นทดลองที่สามารถที่จะทำได้ในห้องปฏิบัติการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำตัวบรรจุภัณฑ์เปียกที่เราได้เนี่ยค่ะเข้าไปอัดแห้ง ก็จะเกิดมาเป็นบรรจุภัณฑ์เพื่อใส่ทุเรียนแกะเปลือกเลยค่ะ โดยบรรจุภัณฑ์ active เคลือบผิวของเรานะคะ ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ผลิตจากเยื่อเปลือกทุเรียนนะคะมันสามารถที่จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือมีการเก็บกลิ่นเอทิลีนได้ แล้วก็มีการลดปริมาณการผลิตของเอทิลีนได้ทำให้เอทิลีนเนี่ยไม่ระอุอยู่ภายในทำให้ตัวทุเรียนแกะเปลือกเนี่ยค่ะสามารถที่จะมีอายุยืนยาวกว่าปกติได้ในระหว่างการขนส่งนะคะ โดยถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สถาบันผลิตผลเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะแล้วก็สามารถที่จะขอองค์ความรู้หรือว่ากรรมวิธีในการผลิตทั่วไปของทางสถาบันเพื่อเผยแพร่ให้สู่สาธารณชนได้นะคะ หน้าที่ต้องขอขอบคุณสวพมกนะคะ สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ แล้วก็สวกและร่วมกับบริษัทเอกชนที่สนับสนุนในการพัฒนาองค์ความรู้บรรจุภัณฑ์กล่องใส่ทุเรียนแกะเปลือกนะคะ มาณที่นี้ด้วยค่ะ